สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา แชลแนล นะคะ
ตรงนี้ไม่เป่า
วันนี้นะคะมาดูช่างเขาจะเริ่มทำวันนี้หรือเปล่านะคะ เขากำลังจะเช็คว่า จะต่อยังไงนะ จะเอาสูงประมาณนั้นนะ
พื้นไหนพื้นคาน
พื้นฮะถ้าสำเร็จเลยจะเอาสูงหน่อย
เป็นที่
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งนึงครึ่งนึง ครึ่งนึง ผมอยากให้ต้องการเป็นสูงสูงสูงกว่าดินธรรมดาหน่อย เผื่ออนาคตไปหน้าถมดินหรือลูกรังอีกใช่ไหมเทปูนข้างหน้าเพราะป้าขวัญบอกจะอาจจะเทปูนข้างหน้าอีก
นะคะ
ให้สูงแค่ครึ่ง
ประมาณนั้นนะคะ ปูแผ่นสำเร็จแล้วสูงประมาณนั้นนะลุงเสือบอก แกต้องการสูงอยู่แล้วนะคะ
คือหลายอย่างได้แผ่นสำเร็จแล้ว
แต่ว่าไม่เอาเป็นเหล็กเนาะก็คือเอาแผ่นสำเร็จพาด 3 เมตร
ถ้ากลัว มันจะโก่งไหมกลัวมันโก่งคือผมจะไม่ถมเนี่ยผมเอาแบบเนี้ย ไม่ถมดินไม่เอา
ผมดินเอาแผ่นใส่
เออเอาแผ่นใส่จะเสาจะเอาเสากลางคานกลางไหม
ไม่ต้อง
เนอะ
ไม่มันวางแผ่นแล้วมันก็เทปูนอีกที มันต้อง
คานกลางคือจะไม่ถมดินไง
ไม่ห่มดินก็ได้ก็เหมือนบ้านสองชั้นน่ะแต่ว่าพี่ก็ต้องเทเอาเหล็ก
แต่แผ่น3 เมตรไม่น่าแอนนะ
ไม่แอน
ไม่แอนนะ
มันต้องเอาเหล็กมา เอาไวเมดลงเหมือนกันแต่เอาเหล็กดีกว่าเนาะ เหล็กกับไวเมดพอกันไหม
โอเค
ก็เอาไวเมดปูแล้วก็เทปูนเหมือนเดิม
มัน มีเส้นใหญ่ก็มี มันมีเส้นใหญ่ก็มียัง คือของยายคิดม้วนละ1,000 กว่าบาท
นี่ก็พันกว่าไม่ใหญ่เหรอที่เอามาเนี่ย
ของผมใหญ่
เส้นใหญ่
ผมเอาเส้นใหญ่มาเลยนะ
เอาเส้นใหญ่มาเหมือนกัน
เนี่ย
นะให้ดูดิอยู่ไหน
เอาผมเอาเส้นใหญ่มาเลย
เส้นใหญ่มันจะแข็ง
1,500มั้งม้วนละ1,500
1,580
1,580
ซื้อ1,500
เนี่ยก็สั่งตะปุ้ยอ่ะนั่นแหละ เนี่ยเอา
นี่ใบเมดนะคะใช้ใบเมดเส้นใหญ่แทน เหล็กถักได้นะคะเดี๋ยวเราก็ไปซื้อใบเมดมาปูเอาแล้วก็เท
ถ้า 3 เมตรไม่แอนนะไม่แอน
แล้วไอ้4 เมตรนี่ล่ะทำไง
4 เมตรเราปูไปทางขวาง
อ๋อให้มันเป็น3 เมตรเหมือนเดิม
ไม่ต้องนั่น3
อ๋อนะคะ
เมตรแล้วก็ปูมาทางนี้ 3 เมตร
อ๋อ โอเคเข้าใจละ
แต่ทีนี้มันจะกว้างหกคือมันจะเอา 3 เมตร
นะ
50
แล้วก็สั่งแผ่นตามนั้นเลยเนาะ
จากนี่มา3 เมตร 50เพราะมัน4 เมตรมันออกไปไม่ได้หลังคามันต้องยื่นออกไป
เอาถึงโน่นเลยเหรอ พี่
หลังคา
อ๋อหลังคาโอเค
คือเสาอยู่ประมาณนี้
จ้ะ
มันจะยืดออกไปใช่ไหม
ยื่นออกมาเมตรนึง
เนี่ยหลังคาจะยืดออกไปมันก็จะสูงกว่านู่นอะสูงไอ้เนี่ยจะอยู่ในร่มเดี๋ยวถ้าได้ก็จะตัดทีหลังไม่มีปัญหา
คุมต้นไม้
แต่งกิ่งอีก
ไม่เป็นไรถ้ามันไปไม่ได้ก็เอาแค่เราไม่ต้องยื่นออกไปเป็นเมตรก็ได้ ไม่ต้องถึงเมตร
ไม่เป็นไรยื่นไปเถอะ
ด้านนี้มันมีต้นไม้คุม
ผมอยากให้มันได้นี่ เวลาฝนแรงๆลมแรงๆไม่สาดไงยื่นได้ยื่นไปเลยไม่เป็นไร
ไงก็สาดถ้าสูงขนาดนั้น
ต้นไม้ผมไม่ห่วงอยู่แล้ว ต้นไม้ผมไม่ห่วงอยู่แล้ว
เนาะ
อะ
ยังไงก็สาดมันสูงขนาดนั้น
ไม่เป็นไรเพราะมันสูงแล้ว ต้นไม้มีปัญหาแล้ว อาจจะเหลือแค่ซีกเดียว สองต้นนี้เอาออก
ต้นสองต้นนี้อาจจะซีกเดียวหรืออาจจะหายไปก็ไม่รู้นะ
เวลาเดี๋ยวรอนั่นก่อนถ้าไปให้เสร็จก่อนมันโตไอ้ไงดูแล้วถ้าต้องเอาออกเดี๋ยว
<laughs> ว่า ถ้ามันติด ตัวบ้านอะคือเขามาแอบฝั่งนี้เกินหรือเปล่า
สองกิ่ง สองกิ่งเนี่ย
นะเสียดายนะ
อาจจะเป็นปี
ลุงพลบอกเสียดายจังเลยนะสาวดาตัดต้นมะยงชิด
ต้น ดอกขาวๆอ่ะ
บอกแต่งกิ่งไม่ใช่สองต้นนี้ไม่ได้แต่งกิ่งนะคะตัดออกเพื่อว่าจะปลูกบ้านเนาะ แต่ถ้าแต่งกิ่งมันแต่งแค่ยอดกับภายในนะคะ แต่งแค่ภายในแล้วก็ จะให้ลูกเสือ ตัดยอด
เป็นไร
แบบนี้ออกนะ
ดอกขาวๆ
แต่อันนี้เป็นการตัดออกนะคะแต่ลุงเสือบอกว่ามันสามารถแตกได้อีกเนาะแต่ลุงเสือบอกว่าจะทำให้มัน
มันจะ เป็น มันจะดอกมันจะ อยากขึ้นขึ้นเลย
ออกลูกตรงนี้ให้ได้นะคะนี่นะคะที่ตัดนี้มันจะต้องแตกนะคะแกบอกนะ
ไม้ เราทำไมทำไม จะ ฟังกิ่ง ขึ้นแต่
ที่แกตัดออกนี่มันต้องแตกออกมาอีกนะคะ
ปล่อย
ก็ปล่อยให้เขาแต่งนะคะเพราะเขาปลูกเองสามต้นนี้บอกแล้วว่าไม่ให้ปลูกนะตอนแรกนะ
ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นขึ้น
บอกไม่ต้องมาปลูกข้างบนได้ไหมเพราะว่าเราจะไว้ทำบ้านเนาะเขาบอกปลูกไว้เถอะไว้โชว์ว่ะ ไว้โชว์เวลาคนอื่นมามันจะได้เห็นลูกอะไรเงี้ยไม่ต้องเข้าสวน แต่ตอนนี้ต้องมาตัดออกนะ จะได้เนาะต้นตั้ง10 กว่าปีนะคะดกด้วยตอนแรกตรงนี้พุ่มใหญ่จำได้ไหมคะที่สาวดาบอกว่าโอ้โหมัน แตกยอดสวยงามนะคะยอดไม่มีแมลงกินเลยนะคะ ที่นี่ไม่มีแมลงกินเพราะว่าใบมันจะสวยเห็นไหมคะแต่ในสวนมี แมลงงวงช้างกินนะคะตอนนี้ลุงเสือก็ยังไม่ได้ไปฉีดยานะ แล้วแถมหญ้าก็ดกดาโอ้ยขึ้นมาอีก แต่วันนี้นะคะสาวดาจะต้องกลับชลบุรีนะคะสัก 2-3 วันหรือ 4-5 วันนะคะแล้วกลับมาใหม่ ก็พยายามจะไม่ไปแวะไหนนะคะก็จะกลับบ้าน เพราะนั้นก็ป้าดาก็จะไปไลฟ์สดที่นู่นหรือว่าอาจจะทำคลิปนะคะคลิปที่FC บางคนอยากให้ป้าดาทำนะ ป้าดาก็จะทำนะคะจะพูดถึงความรู้สึกของสาวดานะคะ
ไม่ต่อไป
ระหว่างที่ เนาะ สาวดาอยู่ที่กกอกนะคะก็สาวดาก็จะทำคลิปมาให้ดูเนาะนะคะแต่วันนี้สาวดาก็จะกลับ สัตหีบนะคะเดี๋ยวก็ทำกับข้าวให้ลุงเสือไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ จะขับรถกลับนะ คงไม่ได้เผาน้านะคะแต่ว่าเมื่อคืนไปสวดแล้วก็จุดธูปบอกแล้วนะคะ
เขาจะถ่าย ถ่ายตอนเช้า เช้าแบบ
มีความจำเป็นต้องกลับนะ
คืนแล้วไปแจก
ไปสวดหนึ่งคืนนะน้องๆก็มาจากชลบุรีอีกคนก็อยู่กรุงเทพเนาะ ก็มา ตอนนี้ก็
แต่ที่เสียงมาตั้งแต่เช้าจอดอยู่นู่น
ไปพักอยู่ที่บ้านกันเนาะนะคะ
คุยเรื่องตานั่นตาเอ็น
วันนี้ก็จะสวดคืนนี้เผาวันอาทิตย์นะคะนะคะ
เขา เอ็นตรงหัวโค้งหน้าบ้าน ผีสิงเลยที่ว่าทาสี
นี่ช่างเขาก็มาดู
เต็ม
โค้ง
ตรงโค้งเลยร้านนี้จ่าไปนะ
เออบ้านผีสิงซ้ายมือ
อยู่ขวามือ นะ
เอาบ้านผีสิง
บ้านซ้าย
อ๋อเลยบ้านยายนวลไปหน่อยตรงโค้งเนี้ยนะ
ติดกันแล้วแหละ
เออที่ว่าสีส้มๆอะไรนั่นนะทำไมอ่ะ
เมา ไปงานศพไปตกน้ำตายอยู่ตรงสระหลังโรงเรียน
อ้าว
ไปงานศพไหน
เหรอ
งานศพตาหนุย
ตาหนูหวี
ไปงานศพเขาแต่ตาเอ็นเนี่ยเมาแล้วก็ไป
โอ้ตาเอ็นตี พี่ตุ้ม
พี่ตุ้ม
เนี่ยที่เราซื้อนามานี่ไง
เหรอ
นี่ไอ้สุกมั้ง
ไม่ไอตาเอ็นเป็นไอ้
ไอ้สุกนี่น้อง สุกนี่น้อง
น้อง
เออสุกเป็นน้อง
เล็ก
สุกเป็นน้อง
น้องคนเล็กตาเอ็นนี่เป็นไอ้เป็นไอ้ตุ้มอีกตาเอ็นนะ
อ่ะ
เหรอตายเมื่อคืน
เมื่อวาน
เอ็นเป็นไอ้หรือเป็นน้องไม่รู้
เมื่อวานเนี่ย
ตอนคืนนี่แหละไปงานศพเขา
อืม
ก็ตามหากันเมื่อวาน
โอ
เพิ่งจะมาเจ้อเมื่อเช้านะ
เอาเหรอ
น่าเจอทีเนี้ย
อยู่ในน้ำดิ
อยู่น้ำอยู่ในสระ
รถอย่างรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
ไม่รู้ยังไม่เห็นรถ ก็ไม่ได้ไปดูเขาหรอก เมียกลัวก็เลยไม่พาไป
เขาไปงมศพแล้ว ไปตกตรงไหน
หลังโรงเรียน
เรียนโรงเรียนเนี้ยเหรอ
โอ้ยัง
ไม่รู้ว่าตกสระยายสายหรือว่าสระยาย
อ๋อยังไปตกสระหุ้น
ยังไปจะไปงานศพงานตนุวีนะงานศพเขา
งานศพเขาอยู่ไหน
ที่เขาเผาไปเมื่อวานนี้ไง
เมื่อวาน
ที่จุดพลุอ่ะที่แม่บอกว่ามีงานอ่ะ
โอ้แล้วหายไป
ก็หายไป ก่อนจะเอาไปเผา นี่คืนที่สองเนี่ย
หายไปวันซืน
หายไปเมื่อวาน
แต่เจอเมื่อเช้า
เมื่อคืนวาน
แต่ศพมาเผาแล้วแต่หาคนนี้ไม่เจอ
อืม
โอ้ เนาะ
เมาเหล้ามั้งกินลาบปลาไปแล้วเมาแล้วก็ต้องใส่
เมา
ไปด่ากับลูกแล้วไปงานศพ
แล้วเมื่อวานได้ปลาเยอะไหม
ไม่เยอะ
เหรอ
ไอ้นี่มันกินหมดเนี่ย
อันนี้มาเริ่มเมื่อไหร่เนี่ย
ปลาบึกปลากด
ฮะ
เอา
ยักษ์
มีปลากดด้วย
เริ่มเมื่อไหร่มื้อนี้ตีหรือเมื่อไหร่
ปลาไอ้นั่นปลาดุก
ปลาดุกอ๋อปลาดุกนะ
ปลาดุกยักษ์
ฮะ
อืมปลาดุกอเมซอนเอ้ยปลา
เริ่มมื้อนี้หรือเมื่อไหร่มื้ออื่น
ยังมานี่เดี๋ยวมาดูของว่าจะเอาน็อต
ดุกรัสเซียนะ
มาดูของ
เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
มาดูคนเสาโดนอะไรเนี่ยดูคนเสาใหญ่เท่าไหร่สั่งรถ
อ๋อมาดูคนเสาเนี่ยเหรอ
ร้อยทุน เออควรอยู่ข้างในแล้ว
พี่
น็อตอยู่
คนอยู่ข้างในเราไม่เห็นเราจะรู้ได้ไงเนี่ย
พาไปดูแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว10 นิ้วพอ
10 นิ้วนะคะอันนี้มาดูคนเสานะคะว่า
ก็ใหญ่อยู่โคนใหญ่อยู่กลาง
เราจะรอแต่ว่าลุงเสือเขาจะต่อด้วยไม้นะคะ
ใหญ่
ต่อไม้ขึ้นเป็นเสานะคะ โอ้ยเนาะป้าดาก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ ซื้อหลายปีแล้วนะคะอันนี้ปลายมันเนาะปลายมันเอาไว้เป็นเสานะคะ เสาโครงหลังคานะคะอันนี้แกก็ซื้อมาไว้นานแล้วเนาะ จนไม้น่าจะแห้งเต็มที่แล้วล่ะนะแล้วก็เก็บไว้ในร่มเนาะมันก็ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ไปดูโคนแล้วแต่ป้าดาไม่เห็นนะเขาเข้าไปดูโคนตรงไหนไม่รู้
แต่เนี่ยจะออกมาก่อนนะ
ยัง
เกะกะ เดี๋ยวผมจะทยอยเอาของ
วันนั้นป้าดาซื้อลวดมาบานเลย
ปูนต้น นี่นะ
9 กิโล
ไอ้ทางนี้เป็นไม้
ดูไม่เห็นนะดูตรงไหนเนาะเขาดูกันตรงไหนไม่รู้
เกียร์ตรงนี้เสร็จแล้วไง
อ๋อเดินเข้าไปข้างในนะคะป้าดาก็ดูเห็นอันนี้มีแต่ของเนาะ
แต่ว่า มีหลังคาเต็นท์อยู่จะเอา ไว้กะบังลมได้ไงจะต่อมา
วางซ้อนๆกันไปเรื่อยๆนะคะ
ปักเสา สองต้น
อ๋อคงเข้าไปดูตรงนู้นนะคะ
บน ผมมีบ้านเต็นท์หนึ่ง กว้าง3 เมตรยาว 2เมตร
แล้วนี่ประตูนะคะไม้มะค่านะคะเอามาจาก
ใจอยู่แต่ ตัดด้วย ผมกางดูแล้วมันเป็นผืนยาวนะผืนยาวกว้าง
สัตหีบเนาะ ตู้เยอะเลย
3 เมตรอ่ะ3 เมตรแล้วยาวไปเงี้ย10 กว่าเมตรอ่ะ มันเป็นชาย
มันยังมีประตู ไม้สักอยู่ที่โน่นอีก3 บานนะคะอยู่ที่สัตหีบเนาะ
บ้าน เขาเป็นห่วงล้อม เป็นเต็นท์ลูกเสือเต็นท์ทหาร
ป้าดาเอาประตูไม้ออกจากข้างล่างเนาะ
เอาฟันมันก็ ให้เอา
ก็ว่าจะเอามาเป็นไม้สักนะคะตอน
ชั่วคราวได้
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วป้าดาซื้อบานละ 4,500นะ
แต่เสาไฟหมดแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่าเนาะ
เนี่ย
ประตูห้องนอนป้าดาแหละเดี๋ยวป้าดาไม่รู้จะเอามายังไงเพราะป้าดาเอารถเก๋งไปนะคะ
ก็อย่างเนี้ย รถดินแต่รถดินมาเกะกะเนี่ยวิ่งลง
แต่ถ้าเอารถปิกอัพไปก็ใส่มาได้นะเนี่ย
โอ้โหทำไงนะ เข้ามา
แล้วก็มีเครื่องมือที่อยู่ที่โน่นนะป้าดาก็ทำ
คนว่าจะเข้าที่เมื่อวานยะ
เครื่องมือทำบ้านที่โน่นป้าดาก็ซื้อเครื่องมือเยอะแยะเลยเนาะ แต่ว่าจะเอาเป๊กมาเป๊กยิงนะคะ
เนี่ยไม่รู้ว่ามันเสร็จหรือเปล่าเห็นเมื่อวานเห็นได้ยินเสียงรถวิ่งออกมา
เป๊กยิง ก็คิดว่าจะเอามาด้วยนะคะก็เอาเครื่องมือมาก่อนเนาะ
ฮะ
ส่วนไม้ส่วนประตูนี้เดี๋ยวค่อย
ก็เดี๋ยวเจ้าของว่าเอา30
ถ้าวันนี้เอาปิกอัพไปแต่ป้าดา
ฮะ ไม่อยู่
ชอบขับรถเก๋งมากกว่านะปิกอัพมันก็โอเคอยู่ แต่อยากจะเอารถไปทำอะไรนะ
ผมวันไหนก็
พัดลมหม้อน้ำนะคะพัดลมหม้อน้ำมันดังๆที่ว่า
ตอนนี้นะ
น่าจะไปซื้ออะไรที่บางไผ่นะคะแล้วไปให้น้องมันเปลี่ยนให้เนาะน้องเนี่ยโน้นนะคะ
เขา บอกเมื่อวาน รถออกมา
ก็เดี๋ยวจะไปเช็คโช้คสักหน่อยนะที่ป้าดาทำคราวที่แล้วนะคะ เอาว่ามันยังโอเคไหมนะคะให้น้องเขาเช็คให้นะคะ สามารถ
เดี๋ยวจะทำเลยลงไปชั่วคราวกัน
ให้เขาทำใหม่ได้เพราะว่าป้าดาเคยไปทำเนาะ
เอาไว้เก็บของ
เขาบอกว่ามีประกัน6 เดือนนะคะ
ฮะ
6 เดือนหรือปีก็ไม่รู้เดี๋ยวป้าดาไปดูใบนะคะ ใบเสร็จ นะคะ อันนี้เขาก็คิดว่าถ้าเกิดถมเสร็จนะคะมันต้องยาวถึงโน่นแล้วก็
ไม่ถึงอ่ะประมาณเอาเผื่อไว้2 เมตร
นะ
เนี่ยปักเสานี่2 ต้น
เสือเขาจะทำที่เก็บของนะคะส่ง
ทางนี้ได้ไหมอาจารย์ แล้วเหล็ก
ไว้ข้างนี้นะคะ
กันทำนี้
ของในบ้านนะคะจะมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน
เกะกะ
เพราะว่า
เอา ทำแค่ชั่วคราวอ่ะ
จะขาด
นะ วันเนี่ยมาจกนี่ไง แล้วก็
พวกผมไปดู
ก็เสานี่3 เมตรอะ <laughs> กดจนรถกระโดกอะเอาดินใส่ตักแล้วกดอีก ลงไปโอเคเลยอะนี่จะได้อยู่ดี โอเค กดลงลึกเลย
ป้าดาไม่กล้าเหยียบเพราะกลัวมันจะนั่นแต่จริงแล้วมันไม่ลงนะ อ่ะนี่ป้าดาจะมาถ่ายให้ดูว่า
เขาทำงาน นะ
มันก็เรียบร้อยดีเหมือนกันเนาะนะ
แต่ถ้ากรอกแล้วไม่รู้
แต่ฝั่งนี้มันจะเอ็นๆไปหน่อย
เกียดเนี่ย
ก็
เส้น
แต่อย่างนี้แข็ง ไปเนี่ยเขาเป็นดินนะ
ต้องดูฝนก่อนฝนลงแล้วมันจะยุ่ยหรือเปล่า
เพราะตรงนี้มัน เดี๋ยวพอดินอยู่ตัวมันก็อยู่เพราะที่มันจะมาน้ำหนักมามันจะให้แค่ตรงนี้เองตรงนี้มันแน่นแล้ว
นะ อันนี้ก็คลิปนี้นะคะถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาดา
นะ
Channel ด้วยนะคะ
จะเอาเสาอะไรดีถ้าปัก
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ